สวัสดีครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาสอนนะครับ ใช้โปรแกรม AUTO INDICATOR นะครับในโหมดฟังก์ชันของตัว COPY TRADE นะครับสำหรับ MASTER นะครับสำหรับใครที่ต้องการปล่อยสัญญาณนะ อันดับแรกก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อนนะครับ ก็ เดี๋ยวรอก่อนรอเปิดโปรแกรมมาละ เนี่ยนะครับ ก็ใส่ user password นะครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบ โอเค เมื่อล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ MASTER เหมือนเดิมนะฮะ ก็อย่าเพิ่งไปล็อกอินนะครับในกรณีพวก user password ของ IQ Option นะครับ มาตั้งค่าอะไรเรียบร้อยก่อนนะครับ ก็มาตรงที่ฟันเฟืองเลย เพราะเราเป็น MASTER นะครับ ในกรณีการส่งสัญญาณจะมีอยู่ 2 ส่วนก็คือ COPY TRADE โดยเราเนี่ยนะครับปล่อยสัญญาณ จากบอทของเรานะครับ จากบอทของเราไปที่ user นะครับก็คือสัญญาณอะไรอะไรก็แล้วแต่ของเราเนี่ยจะส่งไปที่ user นะครับ ตัวนี้จะรองรับนะครับณวันนี้นะครับณตอนเนี้ย เวอร์ชันที่ปล่อยอยู่ปัจจุบันเนี่ยนะครับก็จะได้แค่ binary นะครับตัวดิจิตอลขอปิดปรับปรุงก่อนนะครับเดี๋ยวดึงกลับมาได้นะครับเมื่อมีการอัปเกรด API เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะแจ้งเข้าไปในกลุ่มอีกทีหนึ่งว่าดิจิตอลสามารถกลับมาใช้งานได้แล้วนะครับ โอเค เวลาที่เป็น master แล้วเราต้องการเทรดจะต้องเทรดในบัญชีนะครับของbinary นะครับแล้วก็ต้องใช้บัญชีจริงนะครับในการปล่อย copy trade ออกไป นะครับ demo จะไม่สามารถใช้งานได้ เพราะว่าเราก็ต้องบริสุทธิ์ใจว่าโอเคเราเทรดเนี่ยเราใช้บัญชีจริงเทรดนะถ้า user เสีย master ก็เสียด้วยนะครับตรงนี้ก็เลย มีข้อจำกัดว่าจะต้องใช้เป็น user บัญชีจริงเท่านั้นของ IQ Option นะครับ โอเคก็มาติ๊ก ในตัวฟอร์มนะฮะตัว signal to copy trade นะครับ ตัวนี้ถ้าเราไม่ติ๊กอันนี้นะครับ มันจะ เป็นการปล่อยสัญญาณจากบอทก็คือถ้าเกิดเราติ๊กตัวนี้แล้วเราก็ไปตั้งค่าบอทนะครับที่อยู่ด้านใน Bollinger Band SMA นู่นนั่น ก็จะเป็นการส่งสัญญาณโดยบอท นะครับโดยการรันบอทของเราเนี่ยนะครับส่งสัญญาณไปที่ user แต่ถ้าเกิดเราติ๊กคำว่าส่งสัญญาณนะครับ จาก IQ Option เท่านั้นหมายความว่าจะรับสัญญาณจากที่เรากดมือเท่านั้น นะครับเวลาที่เราออกออเดอร์ด้วยมือเนี่ยก็จะส่งสัญญาณไปแต่ถ้าเกิดไม่อยากออกออเดอร์ด้วยมือก็ ติ๊กออกนะครับก็จะเป็นการส่งสัญญาณด้วยการใช้บอทนะ โอเคอันนี้ติ๊กสมมตินี้ออกออเดอร์ด้วยมือ นะครับ เมื่อ ติ๊กตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยสลับ สำหรับครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกเนี่ย ก็จะให้เราตั้งชื่อก่อนนะครับให้เราตั้งชื่อว่าเราต้องการที่เป็นชื่ออะไรนะครับ อันนี้เป็นบัญชีบอทของผมนะฮะเดี๋ยวผมจะเป็น master ให้ด้วยนะครับ ก็ ครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกในการใช้งานสำหรับ master เลยก็ต้องตั้งชื่อตัวเองขึ้นมาก่อน ชื่อนี้ไม่สามารถเปลี่ยนได้ ตั้งแล้วมันจะเป็นล็อกเลยนะครับ เพราะว่ามันจะมีประวัติที่ต้องให้ user เขาดู นะครับว่าเออเราเทรดเป็นยังไงบ้างนะครับ ดังนั้นเราจะไม่ให้นะครับ master เนี่ยนะที่ปล่อยสัญญาณเนี่ย แบบว่าเทรดเสียแล้วเอ๊ะเปลี่ยนชื่อดีกว่านู่นนั่นนะครับ ไม่สามารถทำได้ ดังนั้นก็ ตั้งครั้งเดียวนะครับ ไม่สามารถแก้ได้ อันนี้ผมจะตั้งเป็น ADM ADMIN admin EDSG admin EDSG real นะฮะก็เป็นแอดมินจริงๆ <laughs> ก็ถ้าเกิดใครเห็นนะฮะก็สนใจถ้าเกิดจะ copy trade ก็เลือกผมได้นะครับ ก็แต่ว่าผมอาจจะไม่ได้เทรดบ่อยนะฮะก็แต่ถ้าเกิดจะเทรดก็เดี๋ยวแจ้งเข้าไปในกลุ่มนะฮะก็ตามมา copy ได้นะ โอเคปุ๊บก็กดโอเคนะครับเมื่อเลือกเสร็จแล้วเนี่ยอันนี้ก็จะหายไป ทีนี้ตัวนี้ก็ทำการเซฟบันทึกลงในเซิร์ฟเวอร์นะครับแล้วก็เมื่อเรามีการเทรดประวัติในการเทรดก็จะโชว์นะฮะโชว์ไปที่นะครับ โชว์มาของฝั่งนะครับ ถ้าเกิดต้องการออกนะ อย่างเช่นเราไปติ๊กแบบเนี้ยเราต้องการออกหมายว่าเราจะไปติ๊กฝั่ง copy trade นะครับฝั่ง user เนี่ยเรามาติ๊กที่ from IQ ก่อน นะฮะ แล้วเราก็ เอาออกนะครับ แล้วเราก็มาติ๊กเลือก from นะฮะตัวฝั่ง copy trade user นะครับติ๊กเนี่ยติ๊ก MT5 ก็ได้นะฮะหรือว่า from IQ ก็ได้เพื่อออกจากตัวนี้ ทีนี้เวลาที่ user เขานะฮะ เขามาเลือกดู detail เนี่ยก็จะขึ้นมานะครับเห็นไหมครับ ตอนนี้ของผมก็ขึ้นแล้ว นะครับก็ detail ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ ยังไม่มีอะไร แล้วก็ถ้า ใครต้องการเป็น master นะครับ ก็สามารถจัดการได้เลยนะครับ ในเรื่องของตรงนี้ โอเค ก็การใช้งานสำหรับคร่าวๆสำหรับ master ก็ประมาณนี้ ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเพิ่มเติม ก็ถามเข้ามาในกลุ่มได้เลยนะครับ ก็มาช่วยกันสร้างกำไรให้กับ user แล้วก็ณ ฟังก์ชันปัจจุบันณตอนที่อัดคลิปนี้นะครับ ยังไม่มีในเรื่องของค่าคอมมิชชั่นนะครับ แต่ถ้าใครต้องการที่จะพูดคุยกับ User ก็พูดคุยกันในกลุ่มได้ว่าต้องการผลตอบแทนอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้จะรีบทำตัวค่าคอมมิชชั่นให้สำหรับ master นะครับ เวลาแล้วก็มีในเรื่องของตัวช่องคอมเมนต์นะครับ เอาไว้โชว์บอกว่าโอเค พูดคุยอะไรกับ User ก่อนที่จะให้ User จับสัญญาณอย่างเช่นบอก User ว่าเอาต้องใช้ทุนที่ 300 บาท 500 บาท 3,000 บาทนะ ถ้าเกิดใครจะ Copy Trade ผม หรือแจ้งช่วงเวลาว่าถ้าเกิดใครจะ Copy Trade ผมเนี่ยผมจะเทรดช่วงประมาณเที่ยงคืนนะหลังเที่ยงคืนช่วงไม่มีข่าวผมจะเทรดนะครับก็ใครที่อยากเทรดก็ไปเปิดโปรแกรมรอนะช่วงนั้นอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะมีเพิ่มเข้ามาให้ในเร็วๆนี้โอเค ก็สวัสดีครับ